ตำรวจพร้อมด้วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบร้าน วาย เอฟ Salon ย่านห้วยขวางค่ะซึ่งเป็นสถานบริการด้านสุขภาพอาทินวดสปาเสริมความงามหลังจากที่สืบสวนพบข้อมูลว่าลักลอบเปิดให้บริการโดยไม่มีใบอนุญาต จากการตรวจค้นนะคะก็พบว่าเปิดให้บริการความงามครบวงจรค่ะอาทินวดสปาเสริมความงามเสริมสวยฉีดหน้าโดยแยกให้บริการแต่ละประเภทตามชั้นคูหานะคะอย่างชั้นห้าค่ะก็พบว่าเปิดเป็นห้องบริการฉีดหน้ามีชุดกาวสีขาวคล้ายกับชุดแพทย์แต่ว่าจากการสอบถามหญิงเจ้าของกิจการชาวจีนก็ยอมรับว่าผู้ที่สวมชุดขาวฉีดหน้าลูกค้านั้นไม่ใช่หมอค่ะ
那个是过来玩的时候帮朋友，
啊，不是不是不是医生，
不是医生，不是我们这边的医生，没事。
ไม่ใช่
ที่ใช้เข็มแทงคอนะ
那个是你看时间就知道很久，他是过来玩一下，然后
เขาบอกว่าเพื่อนเขามาเที่ยวนานมากแล้วเขาไม่ใช่หมอ
没没有，
不是医生对吗？
不是。
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าร้านเสริมความงามแห่งนี้มีหกชั้นนะคะลักลอบเปิดกิจการลักษณะบริการทางสุขภาพแบบครบวงจรค่ะส่วนผู้เกี่ยวข้องก็มีอยู่ด้วยกันเจ็ดคนในจำนวนนี้เนี่ยมีเจ้าของกิจการเป็นหญิงชาวจีนหนึ่งคนสอบสวนในชั้นจับกุมหญิงชาวจีนเนี่ยเจ้าของกิจการก็ให้การว่าไม่เคยมีการขออนุญาตและที่มาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยเพราะว่าในประเทศจีนนั้นมีคู่แข่งเยอะค่ะจึงดำเนินคดีฐานเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนพนักงานอีกคนนะคะก็แยกเป็นชาวจีนสองคนแล้วก็ไทยใหญ่อีกสี่คนตำรวจก็ดำเนินคดีฐานเป็นต่างด้าวที่ทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากการที่มีสิทธิ์ที่จะทำได้และเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะที่การตรวจค้นตำรวจก็ยึดของกลางไว้ได้หลายรายการค่ะอาทิเอกสารเกี่ยวกับสัญญาเช่าเอกสารที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่งชุดเสื้อกาวสีขาวที่ใช้ใส่ขณะที่ทำหัตถกรรมเสริมความงามจำนวนสองตัวขวดน้ำเกลือเข็มฉีดยาทั้งที่ใช้แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้จำนวนหนึ่งค่ะ